สามนาทีค้นหาตัวตนข้างในลึกๆเราเป็นยังไงนะคะอ่าทุกคนลองทำดูนะคะเป็นการปิดท้ายนะคะเป็นการแบบฝึกหัดนะคะสามนาทีนี้นะคะใช้เวลาไม่เกินสามนาทีนะคะเป็นการ checklist ตัวเราเองตัวตนข้างในลึกๆเราเป็นยังไงนะคะอ่าทุกคนหายใจเข้าลึกๆหลักของการทดนะทดลองนะคะและก็เวิร์กช็อปเราจะอาศัยลมก่อนนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้จิตเรามันค่อยๆผ่อนคลายเบานั่นเองนะคะ อ่าหายใจเข้าลึกๆนะคะอ่าเป็นการ checklist นะ นะข้างในเราเป็นยังไงนะคะ หายใจเข้าลึกๆนะคะเพื่อน แล้วสัมผัสนะเอามือค่ะสัมผัสไปที่อกนะคะเป็นการ checklist ตัวเราเองนะคะหายใจเข้าลึกๆสามนาทีนะคะ แล้วเอามือเนี่ยสัมผัสไปที่อกเราค่ะการ checklist ในที่นี้คือการฟังหัวใจตัวเราเองในสามนาทีนี้ค่ะ เมื่อกี้ทุกคนฟังอาจารย์โอ้โหดูสับสนไปหมดเลยมีทั้งลบและบวก มันสะท้อนอยู่ในจิตในใจเราอยู่ อาจารย์พูดอยู่เนี่ยเสียงปิ๊บเสียงแหลมเสียงไม่ไม่ค่อยน่าไพเราะเท่าไหร่นะนะคะอ่าเสียงจะนะมีหลากหลายโทน เราหลับตาปุ๊บหายใจเข้าลึกๆแล้วฟังหัวใจตัวเราเองความรู้สึกที่สะท้อนจากการฟังจากอาจารย์ สะท้อนความรู้สึกเราจากการฟังวันนี้ค่ะว่าเราฟังวันนี้ค่ะความรู้สึกข้างในเรามันสะท้อนกลับมายังไงนะคะอ่ะแล้วเอามือนะคะหายใจเข้าลึกๆแล้วเอามือแตะไปที่ที่อกเราแบบนี้ค่ะเป็นการเวิร์กช็อป นะคะแล้วก็นะคะดูความรู้สึกข้างในเราค่ะ นะ เอามือแตะที่อกนะคะแล้วก็ฟังหัวใจ เสียงสะท้อนที่เราฟังอาจารย์มาหนึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยมันสะท้อนกลับมายังไงมันจะมีเสียงแว่วเสียงอะไรสะท้อนแล้วแต่มันให้เราฟังเฉยๆนิ่งๆหรือเราจะพูดสื่อสารแล้วแต่ตามธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้น นะคะอาจารย์จะให้ทุกคนผ่อนคลายก่อนนะคะและให้สติวิ่งตามลมทำไมถึงจะต้องให้สติวิ่งตามลมเพื่อให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมันเอง ให้จิตมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราก็เลยต้องอาศัยลมมาช่วยให้มันผ่อนคลายแล้วให้เกิด นะคะการทำงานโดยธรรมชาติของจิตมันเองนะคะทุกคนหายใจเข้าลึกๆค่ะ หลับตาค่ะ แล้วก็ปล่อยลมยาว สามครั้งเนาะ หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมยาวค่ะแล้วเอามือแตะที่หัวใจเรานะคะแตะแตะที่หัวใจเรานะคะใช้มือซ้ายมือขวาได้หมดนะคะอาจารย์ทำอยู่เนี่ยอาจารย์ถนัดมือขวาอาจารย์ก็แตะไปที่หัวใจนะคะ แล้วก็ฟัง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเวลาเราเจออะไรก็แล้วแต่ นะหายใจเข้าลึกๆนะคะ มือ จะแตะหรือไม่แตะก็ได้นะคะถ้าเราอยู่เราจะเอามือจับมือเราเองก็ได้นะคะ แล้วก็ฟังความรู้สึกตัวเราเองค่ะฟังความรู้สึกตัวเราเองนะคะถ้ามันสะท้อนกลับมาเป็นพึมพำพึมพำพึมพำนะมันบอกบ่งบอกว่าโลกภายในเราเป็นยังไงนะคะ ให้เราใช้เวลาหายใจเข้าลึกให้เกินสิบเจ็ดวินาทีค่ะโลกภายในเรามันจะเริ่มสงบลงไปลองสังเกตดูนะคะเวลาเราฟังอาจารย์อยู่เนี่ยมันจะมีทั้งคลื่นลบคลื่นบวกในตัวเพราะเสียงอาจารย์โทนมันหลายโทนและก็มีทั้งเรื่องลบเรื่องบวกที่อาจารย์ไลฟ์อยู่มันมีสองเรื่องบวกลบและบวกกับเสียงอาจารย์มันจะเข้ามาอยู่ในจิตเรา เวลาเราหายใจเข้าลึกๆปุ๊บมันจะมีเสียงสะท้อนกลับมาจิตเรามันมีสิ่งกระทบเข้ามาคือเสียงอาจารย์เข้าไปกระทบด้วยการกระทบผ่านมโนกรรมเรานะคะมันก็จะผุดขึ้นมานะคะถ้าจิตเราค่ะจิตเราผ่านการฝึกดีแล้วมันกระทบเราจะเป็นผู้ดู ผู้ดูผู้ดูอาการนั้นแต่ถ้าจิตเรายังไม่มีกำลังมากโลกภายในเรายังไม่เปลี่ยนโลกภายในเรา นะยังไม่มีกำลังมันก็จะเข้าไปค่ะ อะไรมากระทบก็เข้าไปปรุงร่วมด้วยค่ะเราก็ดู เราก็หายใจเข้าลึกอีกสติมันจะมาเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยคือมันเป็นการดึงสติความรู้สึกตัวมา มันก็ทำให้เราเห็นด้วยเช่นเดียวกันนะหายใจเข้าลึกหายใจออกสติมากำลังรู้สึกตัวมันจะมาสองอย่างมันจะเข้ามาสสติกับความรู้สึกจะเข้ามาช่วยการหายใจเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องอยู่ของจิตเครื่องอยู่ของสติเรานั่นเองนะคะไลฟ์นี้คงจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนลองไปฝึกดูนะคะทุกๆวันเนี่ย หายใจเข้าง่ายๆเลยค่ะนะคะเราชาวพุทธสอนอานาปานุสติอยู่แล้วเราก็ใช้ลมเข้ามาเฝ้าสังเกตจิตใจเรานะคะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ หายใจเข้าแล้วก็สงบเล็กน้อยหายใจเข้าปุ๊บแล้วก็กั้นนะเราหายใจเข้าออกแล้วหยุดนะเป็นศาสตร์ของยุโรปเนาะเขาเรียกว่าสมาธิควอนตัมหายใจเข้าลึกยาวแล้วก็หยุดฟังหัวใจหายใจเข้าลึกยาวแล้วก็หยุดฟังหัวใจนี่คือศาสตร์ควอนตัมใครศึกษาสมาธิ อ่า เอช ยู สมาธิจูนกับพลังงานเหนือธรรมชาตินะเทคนิคเดียวกัน สมาธิ เอช ยู หรือจูนกับพลังเหนือธรรมชาติ หรือเราเรียกว่าสมาธิจูน นะคะจูนมนุษย์ต่างดาวนะคะเป็นศาสตร์ที่นะคะผู้นักจิตวิทยาสอนนะคะนักจิตวิทยาท่านนี้ดังอยู่นะคะอยู่ในอเมริกานะคะออกมาสอนและทำให้ศาสตร์นี้ดังคือศาสตร์ เอช ยู คือการหายใจแบบควอนตัมเหมือนกันหายใจแบบนะหายใจเข้าลึกๆยาวๆนะคะแต่มันมีข้อแตกต่างคือมีการเปล่งเสียงคำว่าฮิวไปด้วยนะคะมันมีการเปล่งเสียงนั่นเองหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ ปล่อยฮิวยาวนะคะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยฮิวยาวฮิวยาวแล้วหยุด รอบที่หนึ่งหายใจเข้าลึกแล้วก็ปล่อยฮิวแล้วก็หยุดค้างแล้วก็ฟังหัวใจตัวเองนั่นแหละช่วงที่เราฟัง มันคือการทำให้จิตเราสงบ นะคะมันก็คือการฟังคลื่นสั่นสะเทือนที่เราเปล่งคำว่าฮิวมันกระจายไปแล้วมันก็มีเสียงสะท้อนกลับมาหาเราเองมันก็คือการฝึกสมาธินะคะ อ่าจริงๆศาสตร์การฝึกสมาธิเยอะแยะมากมาย นะคะ สุดท้ายก็คือเพื่อให้จิตเรามันหยุดคิดก่อนนิ่งก่อนแล้วการหยุดคิดนิ่งทำให้เห็น การที่เราเห็นนะคะเห็น เห็นอะไรเห็นคือการดูกิริยาการ การเห็นคือสิ่งที่เรารู้ว่าอะไรเข้ามากระทบนะเช่นมีเสียงฮิว ย้อนกลับมามีเสียงเหมือนมนุษย์ต่างดาวย้อนกลับมา การที่เรา รู้ว่ามีเสียงย้อนกลับมารู้ว่ามีเสียงบางอย่างที่มันย้อนกลับมานั่นคือจิตเรา จิตเป็นธาตุรู้มันรู้กิริยาอาการที่เข้ามาสัมผัสนะคะ วิญญาณในหูเข้ามาสัมผัสหูเรานั่นเองเข้ามาสัมผัสลิ้นเราอะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็คือจิตเรามันสงบอยู่มันถึงรู้ค่ะถ้าไม่สงบมันจะไม่รู้นะคะไปลองฝึกดูนะคะขออนุญาตปิดเพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะคะมันมีศาสตร์เยอะเลยนะคะในเรื่องของการฝึกนะคะ ะขออนุญาตปิดเพียงเท่านี้นะคะวัน พุธนะคะใครชอบมาติดตามต่อนะคะอาจจะมีทฤษฎีเข้ามาเยอะหน่อยเนาะช่วงนี้ยังเป็นเรื่องทฤษฎีจะมีปิดท้ายเล็กๆน้อยๆเรื่องเวิร์กช็อปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตปิดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ชีวิตเรานะคะมันอยู่ภายใต้จิต การที่เราจะพัฒนาจิตได้ค่ะต้องอาศัยการฝึกฝน และบางครั้งเราฝึกฝนด้วยตัวเราเองนะคะมันก็ค่อนข้างยากเราก็ต้องอาศัยเครื่องมือ สำหรับคู่มือศาสตร์ไพ่จักระถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งในการพัฒนาจิตวิญญาณฝึกจิตวิญญาณนะคะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับจักระนะคะ ทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งนะคะเป็นศาสตร์สากลที่สอนกันนะคะแล้วก็เป็นศาสตร์ดั้งเดิมจากประเทศอินเดียนะคะมีมาอันยาวนานมากกว่า สองพัน ปีพอๆกับนะคะพระพุทธศาสนาศาสตร์จักระดั้งเดิมเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของนะคะด้านจิตวิญญาณนะคะเรื่องของศาสนาเช่นเดียวกันนะคะแต่สำหรับในยุคนี้ค่ะจักระจะไม่เกี่ยวแค่เรื่องนะคะศาสนาจิตวิญญาณหรือความเชื่ออย่างเดียวค่ะเพราะยุคนี้นะคะ ในส่วนของยุโรปตะวันตกได้นำศาสตร์จักระศูนย์พลังงานไปพัฒนาในเชิงนะคะสรีระนะคะในเรื่องของวิทยาศาสตร์การวิจัยนั่นเองมีผลการวิจัยออกมาค่อนข้างเยอะในเรื่องของศูนย์พลังงานที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ค่ะนะคะซึ่งนะคะจากนะคะการวิวัฒนาการเกี่ยวกับพลังงานในตัวมนุษย์ในรูปของจักระนะคะที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจร่างกายนะคะณตอนนี้จักระนะคะก็ถูกสอนในรูปของสมาธิค่อนข้างเยอะเลยโดยเฉพาะกลุ่มนัก วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะคะหรือผู้เชี่ยวชาญสมัยใหม่เอามาเผยแพร่เองเลยด็อกเตอร์ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆคือด็อกเตอร์บูธด็อกเตอร์โจนิสแพซาก็มีกระบวนการของจักระเอามาสอนในการทำสมาธิสร้างผลลัพธ์ในทางโลกความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นศาสตร์จักระไม่ใช่แค่ความเชื่อหรือนะคะสิ่งที่ไม่มีสาระแต่มันมีการวิจัยสร้างการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เราได้จริงนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่จักระ เป็นเครื่องมือนะคะที่พัฒนามาจากจักระนะคะมีวัตถุประสงค์คือนำมาเป็นเครื่องมือในการเดินจิตนำจิตเราค่ะศาสตร์ไพ่จักระนะคะเป็นศาสตร์ที่มาจากยุโรปตะวันตกเช่นเดียวกันเป็นศาสตร์บูรณาการ ด้วยนะคะสี่ สี่ ศาสตร์ด้วยกันนะคะสี่ศาสตร์บูรณาการมาเป็นศาสตร์ไพ่จักระคือ ศาสตร์แรกเลยคือศาสตร์จักระศาสตร์ที่สองก็คือด้านจิตวิญญาณเอาจักระมาเดินจิตวิญญาณ นะคะนอกจากการบำบัดรักษาแล้วยังทำให้เราตื่นรู้ปลดล็อกชีวิตเรานะปัญหาชีวิตและไปจนถึงขั้นระดับสูงของจิตวิญญาณนะคะ นั่นคือข้อที่สอง สามเลยคือศาสตร์ไพ่จักระเนื่องจากมันมีคำว่าไพ่และถูก นะคะบูรณาการมาจากศาสตร์ไพ่ดั้งเดิมคือศาสตร์ไพ่ทาโร่หรือยิปซีด้วยฉะนั้นมันก็จะเป็นศาสตร์หนึ่งที่ช่วย นะคะปลดล็อกด้านนะคะของดวงชะตาด้วยนะคะหรือปัญหาชีวิตเราในทางโลกด้วยนะคะฉะนั้นมันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งช่วยให้คำแนะนำปรึกษาชีวิตเราในหลักโหราศาสตร์นะคะก็คือหลักของไพ่ทาโร่เพื่อเสริมดวงชะตาแก้ไขจุดอ่อนและเสริมจุดแข็งนำไปสู่ความเข้าใจแก่นแท้ของชีวิตค่ะนี่คือการบูรณาการของศาสตร์ไพ่จักระนอกจากนี้ค่ะ ข้อที่สี่เลยศาสตร์ไพ่จักระเป็นเครื่องมือให้เราเข้าใจตนเองและลงมือปฏิบัติข้อที่สี่เป็นศาสตร์แห่งการปฏิบัติค่ะ ทุกความสำเร็จเราไม่ว่าจะทางโลกทางจิตวิญญาณค่ะถ้าขาดการ action การลงมือปฏิบัติความสำเร็จทางโลกก็ไม่เกิด ความสำเร็จในทางธรรมด้านจิตวิญญาณก็ไม่เกิดฉะนั้นค่ะ นะคะทุกสิ่งอยู่ภายใต้การลงมือทำนะศาสตร์ไพ่ยิปซีก็มุ่งเน้นให้เราค่ะอาศัยไพ่จักระ เป็นกระจกสะท้อนเพื่อฝึกฝนนะตัวตนนะเพื่อสัมผัสพลังงานแท้จริงของเราโดยอาศัยไพ่ในการจับสัมผัส นะคะการจับสัมผัสนี่แหละคือการเดินจิตคือการฝึกสติฝึกความรู้สึกตัวนะคะการรู้เนื้อรู้ตัวจากการสัมผัสแล้วก็ฝึกการตีความไพ่การตีความไพ่ก็คือการอ่านจากความรู้สึกภายในหรืออ่านจากจิตวิญญาณเราที่เราเรียกว่าธาตุรู้ อ่านดูสังเกตนะการอ่านในที่นี้คืออ่านจากข้างใน นะคะอ่านจากธาตุรู้หรือผู้รู้ค่ะนะคะฉะนั้นศาสตร์ไพ่จักระจึงเป็นการบูรณาการสี่ศาสตร์ค่ะ เนื้อหาที่อาจารย์เอามารีวิวปิดท้ายนะคะเป็นการรีวิวหนังสือซึ่งเป็นหนังสือไพ่จักระนะคะที่ตอนนี้มีขายอยู่ในร้านค้าออนไลน์โดยทั่วไปนะคะในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ค่ะก็จะนะคะเขียนขึ้นมาเพื่อใครบ้างเป็นเครื่องมือหนึ่งเลยเพื่อพัฒนาตนเองเพื่อฟื้นฟูชีวิตและความสัมพันธ์ เพื่อเยียวยาความรู้สึกที่ซ่อนเร้นและเพื่อค้นหาและให้คำตอบ ความมุ่งหมายหรือความหมายชีวิตการงานการเงินชีวิตคู่ความสัมพันธ์เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะมนุษย์เราค่ะในทางโลกเนี่ยนะคะจะมีความหมายในชีวิตมีเป้าหมายไม่ต่างกันค่ะ มนุษย์ส่วนใหญ่ก็ต้องการความสำเร็จในทางโลกก็มีไม่กี่เรื่องค่ะ งานเงินความรักคู่ครองค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะนั่นคือเรื่องของโลกค่ะแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าโลกคือจิตวิญญาณตัวตนระดับสูงค่ะศาสตร์นี้จะให้คำตอบทั้งทางโลกและด้านจิตวิญญาณค่ะฉะนั้นจะเป็นเครื่อง มือในการให้ความหมายชีวิตเราและสุดท้ายเลย นะถ้าเรายังต้องทำมาหากินยังต้องเลี้ยงดูครอบครัวยังต้อง นะมีเงินใช้นะยังต้องใช้เงินอยู่ ศาสตร์นี้ก็จะเป็นเครื่องมือสร้างอาชีพให้เราเช่นเป็นนักบำบัดจิตใจคนเป็นครูเป็นโค้ชเป็นอาจารย์หรือเป็นนักพยากรณ์อ่านดวงชะตาอาศัยศาสตร์ไพ่จักระค่ะนี่คือศาสตร์ไพ่นะคะที่นะคะเหมาะกับบุคคลที่กำลังมองกำลังค้นหาตัวเองนะคะในชีวิตค่ะอ่าฉะนั้นไพ่จักระคือเครื่องมือแบบง่ายๆค่ะมีแค่ไพ่เจ็ดใบเองจะนำพาเราค่ะทุกคนกลับไปอยู่ในโลกของความจริงเดิมแท้ โลกความจริงเดิมแท้ นะคะมีอยู่กับพวกเราทุกคนค่ะมันไม่เสื่อมไปไหนเลยนะคะมันมีอยู่ของมันนะคะถาวรค่ะแต่โลกสมมุติพวกนี้เสื่อมได้ค่ะ พวกเราอยู่ในโลกสมมุติค่ะซึ่ง นะคะมันอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงไปมาเสื่อมสลายตามกาลเวลาของมันค่ะแต่โลกเดิมแท้คือโลกภายในเราจิตวิญญาณเราค่ะมันไม่ดับมันเดินต่อค่ะฉะนั้นไพ่จักระเป็นตัวปลดล็อกนำพาให้เราเข้าสู่สิ่งเดิมแท้ นะคะเพื่อให้เราค่ะเห็นนะคะจักรวาลในตัวเราเองค่ะและนอกจากเห็นแล้วค่ะตื่นแล้วเข้าใจธรรมชาติแล้วยังเป็นแสงสว่างส่งต่อให้กับผู้คนด้วยนะคะนี่คือเนื้อหานะคะความหมายของไพ่และเหมาะกับบุคคลใดนะคะสำหรับศาสตร์ไพ่นะคะใครสนใจใครชอบศาสตร์ไพ่ก็สามารถที่จะนะคะอ่า เรียนรู้เพราะอาจารย์จะมีเอามาสอนฟรีด้วยนะคะก็สามารถติดตามได้นะคะจะทำคลิปนะคะเอามาแบ่งปันฟรีนะคะในหนังสือเล่มนี้ค่ะนะคะส่วนใครอยากที่จะมีไพ่เป็นของตัวเองนะคะและก็ อยากจะมีหนังสือคู่มือเล่มนี้เร็วๆนี้ค่ะจะมีขายในร้านค้าออนไลน์ส่วนใครอยากติดต่อซื้อตรงกับอาจารย์ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ